างเหนือฟากฟ้าเวียงหนองล่อง
สีแดง สีขาวและสีน้ำเงิน
ช่วยให้ลูกหลาน
สะท้อนถึงความรักความสามัคคี
ร่วมรักษาไว้ซึ่งความดีงามและความเป็นไทยตราบนานเท่านานค่ะ
และความจงรักภักดีต่อแผ่นดินไทย เป็นแสงแห่งศรัทธา
In these beautiful processions, we will see the exquisite attire of the people of Vieng Nong Long.
ที่ ส่องสว่างเหนือฟากฟ้าเวียงหนองล่อง ช่วยให้ลูกหลาน
The young men are wearing a dark blue wahong
ร่วม รักษาไว้ซึ่ง ความดีงาม และ ความเป็นไทยตราบนานเท่านาน
and the also simple, beautiful attire of Lanna, and also young men are in graceful local costume and reflecting the
โทนสี ฟ้าและสีน้ำเงิน สื่อให้เห็นถึง
gentleness
แม่น้ำ
and beauty during Songkran Festival
ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่
are
เปรียบเสมือนแม่น้ำปิงและแม่น้ำลี้
Mai Mai Mueang from the north of Bottom that becomes outfits and pride of Lanna beauty that commonly wear during the Pi Mai.
แม่น้ำที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชาวเวียง หนองล่อง โดยมีเหล่ามัจฉาน้อยใหญ่แหวกว่ายอยู่ท่ามกลางฝูงน้ำใส
นอกเหนือจากนี้นะคะขบวนแห่โคมของอำเภอเวียงหนองล่องค่ะยังมีการจำลองการแห่ไม้ค้ำสลี
คือสัญลักษณ์แห่งความอิ่มเอมสมบูรณ์ และความอยู่ดีมีสุขของชุมชนเวียงหนองล่อง
หรือการแห่ไม้ค้ำต้นโพนะคะโดยคำว่าสลีเป็นภาษาล้านนามาจากคำว่าสีอันหมายถึงการ พระศรีมหาโพธิ์นะคะถวายทานในประเพณีสงกรานต์นะคะเป็นการค้ำชู พระพุทธศาสนาเป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เชื่อมโยงผู้คนไว้กับความศรัทธาและความมั่นคงของชีวิตด้วยนะคะ
What you see on the procession is the simulate the procession of Mai Kam Sali, or the procession of the pole to prop the Bodhi tree. Sali means the word from the word Si, which means that Bodhi tree or Phra Si Maha Pho, offering they make during the Songkran tradition to support Buddhism. And these are truly sacred traditions that connects people with faith and stability of life.
หัวใจ ของขบวนแห่ โคมในค่ำคืนนี้ คือ รถขบวนหลัก
ค่ะต่อจากขบวนแห่โคมอัตลักษณ์วิถีล้านนาตะวันตกของอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะคะเราจะไปชมความงดงามของขบวนแห่โคม
ที่นำเสนอเรื่องราวและความเป็น เวียงหนองล่อง มีลักษณะสถาปัตยกรรม
ของอำเภอเมืองลำพูน
ในการเรียงอิฐที่ส่วนโค้งของซุ้มประตูดอกพุดตาน
งามแท้ ฟ้าหริภุญชัยค่ะ
สันนิษฐานว่า
And what made performing area here in
สร้างขึ้นใน สมัยล้านนาตอนกลาง
Wiang Lampun District,
และได้จำลองการแห่ไม้ค้ำสลี
Wiang Lampun District,
หรือการแห่ไม้ค้ำต้นโพ
truly beautiful under the sky of Hariphunchai.
โดยคำว่าสลีเป็นภาษาล้านนามาจากคำว่าสี
ค่ะในส่วนของ ขบวนของอำเภอเมืองลำพูนงามแท้ฟ้าหริภุญชัยนะคะก็กำลังจะเคลื่อน
อันหมายถึงพระศรีมหาโพธิ์ ถวายทานในประเพณีสงกรานต์ เป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนา
มายังบริเวณ
เป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์
ประลัมพิธีนะคะของ
เชื่อมโยงผู้คนไว้กับความศรัทธา
ท่านประธานก็คือท่านวิวัฒน์อินชัยวงศ์นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนที่ยังนั่งชมตั้งแต่ขบวนแรกนะคะซึ่งวันนี้มีทั้งหมด
และความมั่นคงของชีวิต
12 ขบวนด้วยกันนะคะนอกเหนือจากนี้ยังมีพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าวาดวัดพระธาตุหริภุญชัยเจ้าคณะจังหวัดลำพูนค่ะนะคะได้เมตตานะคะนั่งชมขบวนโคมแสนดวงซึ่งท่านเคยมีเมตตาธรรมบอกว่าอยากจะให้ล้านนาน่ะเป็นเมืองแห่งโคมด้วยนะคะจะสังเกตค่ะช่วงยี่เป็งเนี่ยไม่เฉพาะจังหวัดลำพูน